กว่าที่เราจะทุกข์ได้มาถึงวันนี้ มาแสดงให้รู้เราว่าเรามีทุกข์ได้ มันก็ต้องผ่านการสะสมความทุกข์วันละเล็กวันละน้อย บางทีทุกข์ที่เราสะสมไว้บางทีเราก็รู้ตัวไม่รู้ตัว แต่เราก็เอามากลบไว้ในใจ เราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เราก็ดึงมันมาเก็บมากลบไว้ในใจ พอทุกข์มันเมื่อมันมากๆเข้ามันก็แสดงออกมาด้วยการบีบรัดใจของเราให้รู้สึกว่าเป็นทุกข์ เมื่อเราบีบใจให้เราเกิดความกลัว เราก็อยากจะให้ทุกข์นั้นมันหมดออกไปจากใจเร็วๆ เราก็ต้องหา เราก็เลยหาวิธีว่าอะไรที่มันง่ายมันเร็วให้ทุกข์มันหมดไปจากใจ มันจึงเป็นที่มาของการโดนหลอกได้ง่าย โดนคนนู้นคนนี้หลอกว่าอย่างนี้นะจะช่วยให้หายทุกข์ได้อย่างเร็ว เราก็ไปทำตาม เมื่อทำตามนั้นมีทั้งเสียเงินและเสียเวลาและทำให้ทุกข์มากเข้าไปอีก ซึ่งถ้าทุกข์มันเกิดขึ้นในใจของเราแล้ว ก็มีแต่เราเท่านั้นแหละที่จะแก้ไขมันได้ ไม่มีใครที่สามารถจะมาแก้ไขยกทุกข์ออกจากใจของเราได้เลย พึงรู้ไว้เถิด